โอเคค่ะ ก็กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเกมสล็อตที่น่ารักนะคะ กลับมาพบกับช่องทีเด็ดสล็อตเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนอ่ะก่อนรับชมรีวิวนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจช่องทีเด็ดสล็อตด้วยนะจ๊ะ โอเค วันนี้มากับโรมานะทุกคนด้วยงบ 1,500 บาทนะทุกคนวันนี้ทำผมใหม่อีกแล้ว สีผมใหม่อีกแล้วนะ <laughs> สีชมพูไปเลยจ้า สีลุงไม่เอาแล้วนะ ไป เริ่มเบ็ดขอ 45 เลยนะทุกคน อยากเป็นแฟนแต่ใจแค่เพื่อนคุย เฮ้ยเกินปุยมุย <laughs> อ่ะ วันนี้ที่สดใส มา 1,500 บาทนะกับเบส 45 นะทุกคน อ่ะก็เหมือนเดิมนะ ก็จะขอแนะนำเป็นเกมใหม่นะทุกคนเกมฟุตบอลโลกนะ เกมใหม่ของค่ายโจ๊กเกอร์นะทุกคน อย่าลืมเข้าไปตำกันนะจ๊ะ คอมโบยังไม่มาอะไรยังไม่มาเลยนะทุกคน ตอนนี้ยังขาดทุนอยู่นะ มาไหม ไม่มานะ ฟรีเกม โอ้โห 225
Oh no!
โลอกโรใจ โอ้โห ดอกนี้อีก 210 ทุกคน เบส 45 ค่อนข้างได้นะ ค่อนข้างปังนะ อาจจะอย่าพึ่งอะไรนะทุกคน เราดูกันไปยาวๆก่อนนะ บางทีอาจจะแบบแกล้งแจกแล้วก็ดูดคืนก็ได้นะ เราอย่าไปหลงเชื่อนะทุกคนนะ สำหรับใครนะที่ติดตามช่องทีเด็ดสล็อตนะทุกคน แล้วแบบเข้ามารับชมบ่อย คอมเมนต์บ่อย เข้ามาพูดคุยกับเราบ่อยนะ เราจะมีเครดิตฟรีนะทุกคนแจกให้ 50 บาทนะทุกคน 10 รางวัลนะ สำหรับคนที่คอมเมนต์มาแบบบอกสูตรเราแล้วให้เราเล่นตามหรืออยากให้เรารีวิวเกมไหนอย่างเงี้ย ถ้าสูตรได้ผลเล่นได้กำไรจริงนะ รับไปเลยเครดิตฟรีนะ 50 บาท 10 รางวัลนะทุกคน โอเค หรือแบบจะทักมาคุยเล่นแบบว่า มาดูสูตรช่องทีเด็ดสล็อตแล้วเอาไปใช้แล้วมันได้ผล มาคอมเมนต์ให้เราชื่นใจหน่อยก็ดีนะทุกคน เพราะว่าเราแจกสูตรนี้เราแบบไม่ได้มีค่าสอนหรืออะไรนะ เราแจกให้ฟรีๆสำหรับคนที่ดูคลิปจบนะ เพราะว่าเราแจก สูตรทุกวันนะ ถ้าใครดูจบหรือดูคลิปเราบ่อยจะรู้นะว่าวันนี้ควรเล่นเกมไหนเบสอะไรนะทุกคน เอาง่ายๆเลยเราอยากมีแฟนคลับ <laughs> อยากมีแฟนคลับกับเขาบ้าง เอาเงินซื้อแฟนคลับเลยนะ <laughs> ใครคอมเมนต์บ่อยนะ คอมเมนต์โดนใจหรือสูตรไหนเล่นได้ผลนะที่ คอมเมนต์เข้ามานะ ถ้าเราชอบหรือว่าเราเล่นตามเราได้ผลเราแจกนะ 50 บาท 10 รางวัลนะทุกคน มีเพื่อนบอกเพื่อนต่อด้วยนะ มาเล่นกิจกรรมนี้นะ กับช่องทีเด็ดสล็อตได้อ่ะ เฮ้ยองุ่นอกองุ่นใจทุกคน โอ้โห 250 อ่ะ ตอนนี้ปรับมา 75 นะทุกคน ตอนแรกเล่นเบ็ด 45 นะ วันนี้เล่นเบ็ดค่อนข้างสูงนะ เพราะว่ามางบค่อนข้างจุกนะ 45 ไม่โดนใจ โอ้ย นั่นไง ฟรีเกมเบ็ด 75 ทุกคน ไปกันโลดนะ โอ้โห การรอคอยที่ยาวนานนะทุกคน อ่ะ ขอให้ได้กำไรนะ โอ้โห ช็อตแรก จุก เอ้า อ่ะฮะ อุ้ย โอ้โห เสียดายหัวสิงโตนะ เฮ้ย มันจุกอยู่นะ อุ้ย ฟรีเกมเดือดนะ เบส 75 โอเคกำไรมาจากตรงนี้แหละ <laughs> มาเท่าไหร่นะมา1,500นะ ตอนนี้ได้เป็น 1,700 แล้วทุกคนกำไร200เองอะโอ้โหย เต็มคาราเบลไหมล่ะ big win ไปเลย800โอจุกเวอร์ โหตื่นตาตื่นใจนะสำหรับ free game แล้วก็หลังๆมานะ bet 75ค่อนข้างได้เรื่องนะทุกคน สำหรับใครนะแบบ อยากเล่นเกมโรมาในวันนี้นะแนะนำให้เล่น bet 45 แล้วก็ 75 นะทุกคน เคลียร์เสร็จเรียบร้อยกลับบ้านได้นะ ตามสูตรของช่องทีเด็ดสล็อตนะ เอาเศษไปเล่นให้หมดนะ ได้ก็คือได้เสียก็คือเสียจบนะ ทุกคนไม่เอากำไรไปเล่นต่อนะสำหรับวันนี้นะช่องทีเด็ดสล็อตก็ได้เข้าฟรีเกมแค่1ครั้งนะ ไม่ได้ฟันสิงโตหรือใดๆนะทุกคน แต่ก็ได้กำไรกลับไปจุกๆ900 บาทเกือบ 1,000 นะสำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจช่องทีเด็ดสล็อตด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า